ประตูน้ำกับโบ๊เบ๊ต่างกันยังไง เราจะควรไปซื้อเสื้อผ้าตลาดไหนดี ถ้าคุณอยากรู้นะครับ คุณต้องดูคลิปคลิปนี้เลยครับ มีหลายคนเลยครับเข้ามาสอบถามผมอยู่เนืองๆนะครับว่าประตูน้ำกับโบ๊เบ๊เนี่ยขายเสื้อผ้าเนี่ยเหมือนกันไหมมันแตกต่างกันยังไงแล้วตัวเขาเนี่ยควรจะไปตลาดไหนดีถึงจะตอบโจทย์มากกว่ากันคลิปนี้ครับโค้ชจะมาบอกให้ฟังครับว่าถ้าคุณขายเสื้อผ้าแฟชั่นหรืออยากจะหาเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับผมแนะนำให้คุณไปประตูน้ำครับเพราะว่าเสื้อผ้าแฟชั่นที่ประตูน้ำเนี่ยค่อนข้างจะมีให้เลือกหลากหลายมากกว่าครับผมและถ้าเกิดคุณเน้นแนวขายตามกระแสนะครับเน้นแนวแบบขายเสื้อผ้าแนวเกาหลีแนวญี่ปุ่นแนวจีนนะครับแนวงานป้ายนะครับพวกนี้นะครับประตูน้ำตอบโจทย์ที่สุดครับในขณะเดียวกันครับประตูน้ำเองนั้นเนี่ยก็มีทั้งตลาดเช้าตลาดสายนะครับซึ่งเราเรียกรวมๆกันว่าตลาดล่างกับตลาดบนนะครับก็คือหมายถึงในแพลตินัมนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดของเสื้อผ้าเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดคุณต้องการเสื้อผ้าคุณภาพดีหน่อยนะครับงานป้ายพวกนี้นะครับคุณต้องไปแพลตินัมครับแต่ถ้าเกิดคุณต้องการเสื้อผ้าแฟชั่นทั่วไปนะครับเสื้อผ้าคนอ้วนเสื้อผ้าที่เฉพาะเจาะจงและรวมไปถึงเสื้อผ้าแฟชั่นทั่วไปด้วยนะครับคุณสามารถไปประตูน้ำได้ครับและแน่นอนครับว่าตลาดล่างหรือประตูน้ำนะครับจะมีราคาย่อมเยากว่าร้านค้าบนแพลตินัมนิดหน่อยนะครับผมก็ลองไปดูครับถ้าเกิดคุณไปเดินประตูน้ำแล้วนั้นเนี่ยไปแต่เช้าเลยนะครับตลาดตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับแล้วแนะนำให้คุณเดินทั้งวันครับแล้วถ้าคุณมีเวลานะครับคุณสามารถข้ามไปยังฝั่งแพลตินัมได้ด้วยและในระหว่างทางครับคุณก็จะเจอตึกขายเสื้อผ้าอีกมากมายครับเช่นกรุงทองหรือชิบูย่าแบบนี้เป็นต้นนะครับผมในขณะเดียวกันมาดูทางฝั่งโบ๊เบ๊กันบ้างโบ๊เบ๊เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าทั่วไปที่ใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่าครับเสื้อยืดเสื้อโปโลเสื้อลายสก๊อตพวกนี้ครับเสื้อคนที่ไม่ได้ต้องการเน้นความเป็นแฟชั่นมากต้องการเสื้อที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันพวกนี้นะครับคุณเหมาะที่จะไปโบ๊เบ๊มากกว่าซึ่งโบ๊เบ๊นั้นเนี่ยมีตั้งแต่ตลาดเช้ามืดนะครับคือเริ่มตั้งแต่ตีสามเลยขายอยู่ริมถนนเลยนะครับโบ๊เบ๊นั้นเนี่ยแล้วก็จะไปปิดเอาราวๆสัก แปดเก้าโมงเช้านะครับผมและถ้าหลังจากนั้นนะครับคุณสามารถเดินข้ามคลองนะครับเข้าไปโบ๊เบ๊ด้านในได้หรือจะเดินข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งครับไปยังโบ๊เบ๊ทาวเวอร์ได้ซึ่งผมบอกแล้วว่าโดยรวมๆแล้วนะครับเสื้อผ้าของโบ๊เบ๊เนี่ยจะไม่เน้นแฟชั่นเท่าไหร่จะเป็นเสื้อผ้าแนวใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เสื้อกีฬาก็มีนะครับผมดังนั้นนะครับก็ลองเอาความรู้นี้ไปดูนะครับว่าคุณต้องการเสื้อผ้าแนวไหนกันแน่ประตูน้ำแฟชั่นครับโบ๊เบ๊คือเสื้อผ้าทั่วไปใส่ในชีวิตประจำวันถ้าใครชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับกดติดตามเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์เอาไว้นะครับผมทางช่อง YouTube ก็มีแล้วนะครับชื่อช่องโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดตามนี้เลยนะครับผมกดติดตามไว้นะครับจะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับส่งตรงถึงมือถือคุณสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์